น้ำเหนือ โอ้ย แย่แล้ว โห เป็นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ยเจ็บไหมครับ
น้ำเหนือหกล้มครับ
ดีนะ ที่ไม่เป็นอะไรมากไปกว่านี้
แม่
หนูชื่ออะไรครับ
น้ำเหนือครับ
พี่นาลีเป่าแผลให้แล้วนะครับ
ขอบคุณครับ เจ็บไหมครับ
เจ็บสิจ๊ะ
พี่ไปโดนอะไรมาครับ ถึงเป็นแผลแบบนี้
พี่นารี โดนคนใจร้ายรังแกมาครับ
คนใจร้ายเป็นยังไงหรอครับ
ก็อย่างคนที่ชอบสั่งเรา พอเราไม่ทำตาม ก็ลงโทษเรายังไงล่ะครับ
ที่บ้านนี้ก็มีแต่คนสั่งน้ำเหนือ ห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ แบบนี้เรียกว่าคนใจร้ายหรือเปล่าครับ
อ๋อ คุณน้ำเหนือไม่ต้องกลัวนะครับ พี่นาลีจะอยู่ช่วยดูแลคุณน้ำเหนือ ไม่ให้ใครมารังแกคุณน้ำเหนือนะครับ
จริงนะครับ
จริงสิครับ
น้ำเหนือ
พี่พร
นารี
นาลี นี่ลือหายไปไหนมา เห็นใครๆบอกว่าลือตายไปละ
นั่นสิ เธอไปอยู่ไหนมา
ไหนๆทุกคนก็อยู่กันพร้อมหน้าแล้ว พราวมีเรื่องอยากปรึกษาเกี่ยวกับพี่นารีค่ะ
อัวพูดตามตรงนะ อัวไม่ค่อยไว้ใจนาลีเท่าไหร่ แล้วที่เขาบอกว่าใช้ยศทำร้ายไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ถ้าจะช่วยในฐานะคนเก่าคนแก่ อัวว่าให้ทำอย่างอื่นดีกว่า
ครับ ผมเองก็ คิดเหมือนคุณซกเหมือนกัน
ถ้าคุณซกกับคุณพลว่าอย่างนั้น เดี๋ยวพราวไปบอกพี่นารีเองค่ะ
โอ๊ย
พี่นาลี พี่นาลีเป็นอะไรไปครับ
พี่นาลีปวดหัวค่ะ
พี่นารีเป็นอะไรคะ
พี่นาลีปวดหัวครับ
นาลี อัวรู้ว่าลือต้องลำบากนะ แต่พวกเราจะให้ลืออยู่ต่อที่นี่ไม่ได้
นารี ไม่มีที่พึ่งที่ไหนแล้วจริงๆค่ะคุณเตียวซก ขอนาลีกลับมาอยู่ช่วยงานที่นี่นะคะ นาลีไม่มีที่ไปแล้วจริงๆ
อาเจกครับน้ำเหนือขอให้พี่นาลีอยู่ที่นี่นะครับ นะครับอาเจก นะครับ พี่นาลีโดนคนใจร้ายรังแกมา ช่วยพี่นาลีด้วยนะครับ
น้ำเหนือครับ เดี๋ยวน้ำเหนือไปเล่นข้างในบ้านก่อนนะ
ไม่ครับ ที่เนี่ยมีแต่คนใจร้ายไม่ให้พี่นาลีอยู่ด้วย
น้ำเหนือครับ งั้น เราจะให้พี่นารี อยู่กับเราที่นี่ก็ได้ครับ
เย้ พี่นาลีได้อยู่กับน้ำเหนือแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวลือเพิ่งดีใจ เราจะให้ลืออยู่เฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น
หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าทำงานแบบมาเช้าเย็นกลับไง
แต่ว่า
ตามใจนะถ้าลือไม่อยากทำก็ไม่เป็นไร
ก็ได้ค่ะ